ผลิตภัณฑ์ Resveratrol Grape Skin Extract 125 มิลลิกรัม อาหารเสริมระดับพรีเมียม สกัดจากเปลือกองุ่น ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ชะลอวัย ได้รับการรองรับจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ 0878747222 หรือ 022776454 www.resveratrol.co.th
ยินดีรับสู่รายการ Digital Master นะครับกับเทปพิเศษสัมภาษณ์ 15 Digital Guru ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเราจะมาดูกันว่ามุมมองของเหล่า Digital Guru ทั่วฟ้าเมืองไทยนั้นมีอะไรบ้างนะฮะกับแอปพลิเคชันและเว็บไซต์wongnai.com อันแน่หลายคนคงใช้อยู่นะฮะวันนี้ผมอยู่กับคุณยอดชินสุภกุลนะครับ CEO และผู้ก่อตั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน wongnai.com ครับสวัสดีครับคุณยอดครับ
สวัสดีครับคุณตัน
โหวันนี้ผมอยู่กับคุณยอดนะฮะซึ่งเป็นคนที่ช่วยแก้ไขปัญหาเรียกว่าเป็นปัญหาของมวลมนุษยชาติ
ครับผม
คำว่ากินอะไรดีเนี่ยโหเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะครับซึ่งคุณยอดเนี่ยเป็นทีมผู้ก่อตั้งและผู้พัฒนาวงในนะครับ
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าตอนนี้วงในเนี่ยคนใช้เป็นยังไงบ้างได้รับการตอบรับจาก ชาวออนไลน์ยังไงบ้างครับ
ครับผมปัจจุบันวงในก็มีอายุประมาณ4ปีแล้วนะครับแล้วก็
อือฮึ
ผู้ใช้ก็เรียกได้ว่ายังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้สมาชิกของเรามีประมาณ1,300,000
ครับ
คน
อือฮึ
นะครับทั้งหมดอยู่เกือบทั้งหมดอยู่ในประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ร้านอาหารในวงในเนี่ยในประเทศไทยมีประมาณ150,000 ร้านนะครับทั่วประเทศ
อือหือเยอะมากเลยครับ
นะครับแล้วก็แต่ละวันเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาใช้วงในประมาณ 150,000 คนต่อวัน
นี่คือผ่านเว็บไซต์ใช่ไหมครับ
ผ่านทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชันเลย
อ๋อแสดงว่ามีการจับตัวเลขการเข้ามาต่อวันเนี่ยคือ100,000มากกว่า100,000คนต่อวัน
ครับผม มากกว่า 100,000 คนต่อวัน
ผ่าน 3ช่องทางไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์แอปพลิเคชันผ่าน Android หรือ iOS ก็ตาม
ครับผมใช่ครับ
ถ้าถามตัวแพลตฟอร์มอะครับ Android iOS เนี่ยคนใช้อะไรเยอะกว่ากัน
ถ้าเป็นวงในปัจจุบันเนี่ยการเข้างานมาใช้ยังเป็น iOS
อือฮึ
ที่เยอะเยอะที่สุดอยู่นะครับ
ครับ
iOS แล้วก็เว็บแล้วก็ Android นะครับโดยที่
อืม
iOS กับ Android ต่างกันอยู่ประมาณ2เท่ากว่าๆนะครับ
อือฮึ
iOS มีดาวน์โหลดเกิน1ล้านไปนานแล้ว Android มีประมาณใกล้ๆกับ500,000
ครับ
ดาวน์โหลด
อืม
ประมาณนี้นะครับ
ซึ่งถือว่าในประเทศไทยถือว่าวงในเนี่ยเป็น แอปพลิเคชันด้านการแนะนำร้านอาหารที่เรียกว่าโดดเด่นมากทีนี้เนี่ยเห็นจำนวนคนใช้ภาพรวมแล้วถ้าแบ่งแยกย่อยไปเป็นตามลักษณะของเพศอายุแล้วก็ไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยครับมันแบ่งอะไรได้บ้างครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับผมก่อนอื่นเลยคือวงในเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีคนที่ใช้วงในเพื่อหาร้านอาหารรอบตัวค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นคนใช้ผ่านแอปเยอะ
ครับ อือฮึ
นะครับคนใช้ของเราที่มีสมาร์ทโฟนนี่ประมาณ70กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 80%
อืมครับ
นะครับแล้วก็อายุเนี่ยจะอยู่ประมาณ18ถึง35ปีประมาณนี้
อือฮึ
ก็คือวัยมหาวิทยาลัยขึ้นไป
ครับ
จนถึงวัยทำงานตอนต้นถึงตอนกลางอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนมากจะอยู่ในเมืองนะครับสถิติล่าสุดจะอยู่กรุงเทพประมาณ64%
อือฮึ ครับ ทั้งหมด
ที่เป็นผู้ใช้ในกรุงเทพนะครับแล้วก็
อืมครับ
ก็อาจจะเป็นสื่อออนไลน์ทุกอย่างด้วยแหละ ไม่ใช่แค่วงในอย่างเดียวแต่ผู้หญิงก็จะมากกว่า
ครับ อือฮึ
ผู้ชายนะ ผู้หญิงประมาณ 56%
อือฮึ
เท่าที่เราดูล่าสุดนะครับ
ครับผมว่าหลายคนคงใช้วงในอยู่แล้วล่ะอยากทราบครับในมุมของนักพัฒนาเองมองว่าของแอปวงในเนี่ยของคุณยอดเนี่ยมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ จุดเด่นจุดแรกของเราก็คงเป็น ตัว Product ของเราเองซึ่งไม่ว่าจะเป็นเว็บหรือแอปพลิเคชันเองก็ตามเนี่ย
ครับ ครับ
คือเราทำมาทั้งหมด 4 ปีละแล้วทีมงานของผมเนี่ยคือทั้งผมเองแล้วก็
อือฮึ
เพื่อนเพื่อนร่วมก่อตั้งมาเนี่ยเป็น engineer ทุกคน คือเป็นวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ทุกคน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะชอบทำอะไรใหม่ๆ มากนะครับ Product เราก็เลยจะทำได้หลาย ๆ อย่างนะครับทำทุกอย่างที่คุณนึกได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้านโซเชียล
ครับ
เวลาโพสต์มันจะแชร์ไป Facebook แชร์ไป Twitter ได้นะครับ
อืม ครับ
สามารถ follow เพื่อนได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นด้าน Search เมื่อกี้ที่บอกว่านอกจาก
ครับ
Search หาร้านรอบตัวได้แล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าผมจะไปสมมติ อย่างนี้ผมบอกว่าผมอยากกินอาหารอิตาเลียนที่ทองหล่อ
อืม
ผมก็
ครับ
สามารถ search ไปที่ทองหล่อได้ แล้วดูว่าร้านอาหารอิตาเลียนไหนที่มีเรตติ้งดีที่สุด
อ
อะไรอย่างนี้เป็นืต้นนะครับ
ม
เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างภูมิใจในตัว Product ของเรา ไม่ว่าจะเป็นเว็บและแอปบน Android หรือ iOS ก็ตาม
หลายคนเห็นตอนที่วงในเนี่ยเป็นมีชื่อเสียงแล้วล่ะแต่อยากรู้ว่าย้อนกลับไปก่อนที่จะก่อตั้งวงในเนี่ยคิดอะไรครับรวมตัวกันยังไงถึงได้ทำพัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมา
ครับ คือตอนนั้นต้องปีประมาณ 4 ปีที่แล้วปี 2553 นะครับ
ครับ
ผมไปเรียนต่อเพิ่งกลับมา
อือฮึ
ที่เมืองไทยนะครับ
ครับ
จริงๆ ตอนที่เรียนต่อที่นู่นเนี่ยก็มีทำสตาร์ทอัพที่อเมริกาเหมือนกันแต่ว่าทำเป็นเว็บขึ้นมาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
อือฮึ ครับ
ก็ทำกับเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติ
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเออแต่เราชอบในประสบการณ์ตรงนั้น เราก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างนะครับแล้วกลับมาที่เมืองไทยผมก็ชวนเพื่อน
ครับ
อีกคนหนึ่งที่มีไอเดียคล้าย ๆ กันว่าอยากจะทำสตาร์ทอัพที่เมืองไทยบ้าง
อืม
แล้วมาดูว่าอะไรที่เป็นไอเดียที่ดี
ครับ
ก็ย้อนกลับไปที่ตอนที่อยู่ต่างประเทศเราก็ใช้ yelp.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์รีวิวร้านอาหารที่อเมริกา
อืม ครับ ดังมาก
ที่ใช้แล้วก็มีประโยชน์มาก
ครับ
เนื่องจากเอ้ยเราไม่รู้จักร้านอาหารอะไรเราก็เปิดดูว่าเออรีวิวที่ไหนดี หรือถ้าเกิดเรารู้ชื่อร้านนี้มาเราก็เช็คดูว่าเฮ้ยร้านนี้อยู่ที่ไหนกันแน่นะ ข้อมูลเป็นยังไงไปถึงต้องสั่งอะไรดีนะครับเราก็มาดูที่เมืองไทย
ครับ อือฮึ
เมืองไทยก็ไม่ได้มีเว็บไซต์ลักษณะนั้น
ครับ
นะครับมีพวกรีวิวร้านอาหารอยู่บ้าง แต่ว่าก็ส่วนมากจะอยู่ตามกระทู้
อืม ค่อนข้าง กระจัดกระจาย
กระจายกระจายมันก็จะค่อนข้างแล้วแต่ดวงนิดนึง
ครับ
บางที search ไปใน Google ก็เจอกระทู้ที่ดี บางทีก็เจอกระทู้ไม่ดี
อือฮึ
และทั้งหมดก็คือความคิดเห็นของคนคนเดียว
ครับ
เราเลยต้องอยากทำเว็บไซต์ที่รวบรวมความคิดเห็นรีวิวจากคนที่ไปกินจริงหลาย ๆ คน
อืม
จัดเรียง ให้ search หาได้ง่าย ๆแล้วก็เป็น
ครับ
location base นะครับเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะทำตรงนี้แหละ
ครับ
นะครับเว็บไซต์รีวิวร้านอาหาร แล้วก็ตั้งชื่อมันว่าวงใน .com นะครับ
แอบทำมาเพื่อตอบโจทย์ตัวเองหรือเปล่าปกติเป็นคนชอบทานอาหาร
ชอบทานอยู่แล้วใช่แล้วก็แบบ
อา ครับ
พอบางทีเราโทรถามเพื่อนบ่อยๆอย่างเงี้ยว่าเอ้ยร้านไหนดีไปจังหวัดนี้กินอะไรดีมันก็รู้สึกเกรงใจเพื่อนเนอะแล้วเพื่อนก็ไม่เคยมี
อืม
information ครบหรอกก็บอกเออร้านเนี้ยอยู่แถวๆนี้อธิบายทางก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าเราอยากจะเห็นแผนที่ไงเราจะอยากได้เบอร์โทรศัพท์ใช่ป่ะเราก็ถามจากเพื่อนเพื่อนก็จำไม่ค่อยได้
<chuckles> ครับ ครับ อืม
ก็เลยคิดว่าเออ ตรงนี้มันก็น่าจะมีประโยชน์
ครับ
ก็เลยทำมันขึ้นมา
ก็แสดงว่าตอบโจทย์จากความต้องการของตัวเองด้วยความที่ส่วนหนึ่งก็คือเห็นในตลาดแล้วว่าในอเมริกาเนี่ยมีเว็บไซต์นี้ขึ้นมาซึ่งในเมืองไทยยังขาดอยู่นะครับ
ด้วย ใช่ใช่แล้วทุกประเทศก็มีนะไม่ใช่แค่อเมริกาอย่างเดียวญี่ปุ่นก็มีทุกประเทศมีเว็บไซต์รีวิวร้านอาหารหมด
อืม ครับ อือฮึ
แต่ว่าณตอนนั้นเมืองไทยก็ไม่ได้มีอะไรที่เราอยากใช้เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำตรงนี้ขึ้นมาเอง
ครับ อือฮึในเมืองไทยยังมีช่องว่างอยู่เพราะว่าในเว็บ
แล้วประกอบ ครับ
portal ต่างๆที่มีคนเข้าสูงๆในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นแบบ
ครับ
travel แต่ไม่ได้แบบเป็นร้านอาหารโดยตรง
ก็ใช่ก็การจัดเรียงข้อมูลก็ไม่ได้เป็น location แบบที่เราต้องการ
อือฮึเพราะว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาที่พัฒนาแอป wongnai ขึ้นมาเนี่ยครับก็คือมาในช่วงที่ Location Based กำลังเติบโตพอดีนะครับ
ก็ตอนที่เราพัฒนา เริ่มต้นพัฒนาเนี่ย iPhone รุ่นแรกๆเพิ่งกำลังจะออกไอตัวแอปเพิ่งเริ่มมีคนใช้
ครับ อือฮึ
มันก็พอดีเลยตรงที่ว่าเออมันเป็นโจทย์ที่เราต้องการจะแก้พอดีว่าเออแถวนี้มันมีอะไรกิน
ครับ
นะครับอืม
ทีนี้เนี่ยทุกคนรู้แล้วว่าในฐานะคนใช้เองเนี่ยว่าสามารถเข้าไปหาร้านอาหารในบริเวณ location ใกล้ๆตัวเราหรือว่าร้านอาหารในหมวดหมู่ต่างๆแล้วก็มีบทความแนะนำเกี่ยวกับร้านอาหารต่างๆที่เป็นเหมือนลายแทงโอ้โหผมเห็นหลายตัวนี่น่าทำตามมาก
ครับ
นะครับนี่นั่นคือในมุมของผู้ใช้
ครับ
นี่ในมุมของผู้ประกอบการเองในฐานะที่เป็นเจ้าของร้านอาหารหรือว่าเป็นทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะ อยากจะเข้าไป ลง ข้อมูลใน wongnai สามารถทำยังไงได้บ้าง
ครับผมจริงๆร้านอาหารก็สามารถเข้ามาเขาเรียกว่า ร่วมมือกับ wongnai ได้นะครับมีทั้งแบบที่แบบว่าลงโฆษณาหรือแบบเป็น
ครับ อือฮึ
partner ธรรมดาก็ตามถ้าเป็น
ครับ
partner ธรรมดาก็คือสามารถที่จะเข้ามาเคลมร้านอาหารใน wongnai และแก้ไขข้อมูลเองได้อัปโหลดรูปเองได้
อือฮึ คือแสดงว่า อาจจะมีผู้ใช้เนี่ยไปใส่ร้านอาหารของคนคนนั้นอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ
นะครับแต่ว่าการที่ร้านอาหารเหมือนบางทียืนยันตัวบุคคลเนี่ยก็ทำให้แบบ
ยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของร้าน
สามารถทำโปรโมชั่นร่วมกันกับทาง wongnai ได้งั้นคุณยอดช่วยสรุปหน่อยว่าสมมติว่าผมเป็นผู้ประกอบการเนี่ยผมสามารถทำยังไงให้ร้านผมมีลูกค้าเพิ่มขึ้นจากบริการของ
ใช่
wongnai ได้บ้างครับ
โอเคก็ถ้าเกิดว่าอยากจะมาร่วมลงโฆษณากับเราเราก็มีหลายแบบนะครับ
ครับ
มีทั้งแบบที่เป็น advertorial ก็คือคล้ายๆกับบทความนิตยสาร แต่ว่าเราก็คือจะมีทีมงานไปเขียนรีวิวให้
ครับ
ถ่ายรูปให้ รูปก็สวยๆ รีวิวก็ดีๆเลย แล้วก็โปรโมทให้บนเว็บไซต์เป็น
ครับ
advertorial review
อือฮึ
นะครับ อันนี้คือแบบที่1นะครับอย่างที่
ครับ
2 ก็คือเป็น listing ad ก็คือหมายความว่าเป็นเวลาคน
อือฮึ
search หาร้านเปิดมาแถวนี้
ครับ
2 อันดับแรกเนี่ยเราจะกันไว้ให้กับร้านที่ลง listing ad นะครับ มันจะขึ้นว่า suggested คือร้านที่เป็นร้านที่ลงโฆษณากับเราก็จะขึ้นมาก่อน
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับ หรือว่าอย่างที่ 3 ก็จะเป็นลักษณะที่เป็น พวกแบนเนอร์โฆษณา อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันทั้งบนเว็บแล้วก็บนแอปพลิเคชันครับผม
ครับ อือฮึ อือฮึมี 3รูปแบบใหญ่ๆ
แต่จริงๆรายละเอียดปลีกย่อยก็มีข้างในก็มีแตกต่างกันอีก
ก็ให้เรา นี้แอบบอกงบประมาณในการที่จะทำโฆษณากับ wongnai ได้ไหมครับว่าเท่าไร
โดยเฉลี่ยร้าน ที่ลงโฆษณาเราก็จะอาจจะอยู่ประมาณ 25,000 บาทอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ อือฮึจากที่ผ่านมานะครับอยากให้คุณยอดลองแนะนำว่าเฮ้ยมี case study ไหนที่แบบว่าจากร้านค้าเล็กๆเนี่ยใช้ wongnai แล้วแบบคนรู้จักเยอะขึ้นคนไปทานเยอะขึ้นแล้วมี feedback การตอบรับที่ดี
อืม ครับผม ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับคือมันก็มีเคสอย่างล่าสุดเลยเมื่อเช้านี้นะครับก็ผมก็เพิ่งได้รับ
ครับ อือฮึ
message จากทีมงานที่อยู่เชียงใหม่มาเขาส่งเป็น capture เป็นแชทมาให้ดูจากร้านค้าที่แชทคุยกับเขาเขาบอกเอ้ยเนี่ยแบบ
ครับ
wongnai เนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นปรากฏการณ์เลยเขาบอกว่าเออเขาก็ลงรีวิวไปหลายที่นะทั้งเว็บไซต์แล้วก็ทั้งนิตยสารอะไรเงี้ยแต่คือแบบเขาเมื่อหลังจากเขาลง
อือฮึ ครับ อื ม
wongnai ไปเนี่ยแล้วบทความออกไปเนี่ยปรากฏว่ามีคนติดต่อมีเพื่อนเห็นมีคนติดต่อครับเขามาเยอะมากเลยว่าแบบเอ้ยลง
ครับ
wongnai เหรอลง wongnai เหรออะไรอย่างงี้เป็นต้นแล้วก็มีลูกค้ามากินที่ร้านของเขา
อือฮึ
อันนี้คือกรณีของร้านเล็กๆนะครับที่เชียงใหม่
ครับ ครับทีนี้นอกจากการที่เป็นร้านค้าเนี่ยไปลงโฆษณาตอนนี้เห็นโอ้โฮเริ่มมีแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาลงโฆษณาผ่านตัว wongnai ด้วยทีนี้เนี่ย
ครับ
หลายๆแบรนด์ยังไม่ทราบว่า wongnai รับลงแบนเนอร์หรือว่าลงโฆษณาต่างๆตอนนี้มีรูปแบบยังไงบ้างครับ
อืม ครับถ้าเป็นพวกแบรนด์หลักๆง่ายๆเลยก็คือลงพวกแบนเนอร์นะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
แบรนด์ไหนที่อยาก engage มากขึ้นกว่านั้นอีกนิดนึงก็สามารถทำร่วมกับเราได้เช่นพวกบัตรเครดิต
ครับ อือฮึ อือฮึ
นะครับก็สามารถมาลงใน wongnai ได้ว่าเฮ้ยมีร้านค้าไหนบ้างที่ให้โปรโมชั่นกับบัตรเครดิตของเขา
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่ง อย่างก็ล่าสุดก็มี Ford EcoSport ซึ่งเป็นรถยนต์เนี่ยเขาก็มีการแนะนำว่าแบบว่าร้านไหนที่ร้านอาหารไหนที่เขาแนะนำบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นผ่านแอป
อือ ครับ อือฮึ
wongnai นะครับก็เหมือนกับว่า
อือฮึ
ตรงกับคอนเซปต์ของรถที่เป็น Discovery Car อะไรแบบนี้นะครับก็
อืมก็จะมีหลากหลายรูปแบบซึ่งสามารถคุยกับทาง
หลากหลายรูปแบบ
wongnai ได้นะครับซึ่ง
ใช่หรือหมากฝรั่งอะไรเงี้ยก็มีแบบหมากฝรั่งว่าเอ้ยไปกินร้านนี้มาแซ่บเผ็ดใช่ไหมต้องกินหมากฝรั่งต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เขาก็มีครีเอทีฟมาแล้วก็ทำงานร่วมกับเขาได้
ครับ อ๋อ ครับ ก็ถือว่าเป็นการประยุกต์นะฮะเพราะว่าคนใช้ wongnai เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับอาหารอยู่แล้วผลิตภัณฑ์บางส่วนของแบรนด์หรือบางแบรนด์ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์เนี่ยก็สามารถลงโฆษณาผ่าน
ครับ
wongnai ได้
สามารถครับ
ครับทีนี้เนี่ยมีอีกประเด็นหนึ่งครับตอนนี้โอ้โหต้องบอกว่าตลาดแอปพลิเคชันเนี่ยก็เริ่มมีแอปพลิเคชันจากต่างประเทศเข้ามานะครับหลายๆตัวที่ใกล้เคียงกับเราเนี่ย ทาง wongnai มองว่า ในอนาคตนะครับ1ปี2ปีถัดไปเนี่ยเราจะมีการทำยังไงให้เรามียังคงสามารถครองตลาดได้คนใช้ยังรักเรายังรัก wongnai อยู่แล้วก็ มีแผนอะไรที่จะแบบว่าทำให้ wongnai เนี่ยขยายไปธุรกิจเกี่ยวกับ
ครับผม
ด้านนี้มากขึ้นนะครับ
ได้เรื่องคู่แข่งจริงๆแล้วตั้งแต่เราก่อตั้งเว็บไซต์กับแอปมาก็มีคู่แข่งมาตลอดนะครับ
ครับ
จากต่างประเทศจากในประเทศอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ก็เราก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะวอกแวกอะไรเท่าไหร่แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่เราทำก็คือทำ Product ให้ดีทำ
อือฮึๆ ครับ
community ให้แข็งแกร่งให้มีร้านอาหารข้อมูลที่ถูกต้อง
อือฮึ ครับ
มีรีวิวเยอะๆมีข้อมูลที่คนใช้แล้วเป็นประโยชน์นะครับซึ่งเราก็คงจะทำอย่างนั้นต่อไปเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่มีค่ามากที่สุดของ
อือฮึ
wongnai ไม่ใช่แค่ ตัว Product ของเราละ
อือฮึ
แต่เป็นตัว User ของเรา
ครับ
ตัวรีวิวร้านอาหารที่เรามีในระบบ
อือฮึ
ซึ่งการที่คู่แข่งเนี่ยจะมามี User 1ล้าน3 1ล้าน3แสนคน หรือมีรีวิวเป็นแสนแสนล้านล้านรีวิวเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่ ที่ง่ายหรือทำได้อย่างรวดเร็วแน่นอนเราก็เลยค่อนข้างมั่นใจตรงนั้นนะครับแล้วก็
อือฮึ ครับ
wongnai ก็ไม่ได้หยุดอยู่นิ่งด้วย อย่างตอนนี้คือเรารีวิวร้านอาหารแล้วก็ ใช้ประโยชน์ได้ใช้งานได้มีประโยชน์ระดับหนึ่งละ
อือฮึ ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะทำรีวิวใน vertical หรือ category อื่นด้วย
อือฮึ
ก็คือในเรื่องของสถานเสริมสวยความงาม โดยเราตั้งชื่อว่าเป็นวงใน
อืม
Beauty นะครับเป็นแอปที่เรากำลังจะออก
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ว่าคุณจะอยากจะทำเล็บทำผม อยากจะทำสปา
อืม
อยากจะนวดหน้า อยากจะ
ครับ
ฟิตเนสหรือโยคะ หรือทำฟันอะไรก็ตามเนี่ยสามารถเข้ามาหาข้อมูลได้ที่วงใน
อือ อืมอือๆๆๆๆ
Beauty
ครับ
ก็เป็นลักษณะเดียวกับวงในเลย แต่แทนที่จะเป็นข้อมูลหรือกับรีวิวร้านอาหาร
อือฮึ
ก็จะเป็นข้อมูลหรือว่ารีวิวของสถานเสริมสวยคลินิกอะไรพวกนี้แทน
อืมคุณยอดครับตอนนี้แอปพลิเคชันของ wongnai แล้วก็เว็บไซต์ของเราเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จในเมืองไทยแล้วทีนี้มีแนวโน้มอยากจะขยายไปในต่างประเทศหรือว่ามีการขยายตัวของ wongnai อะไรยังไงบ้างครับ
ครับผมจริงๆก็เคยคิดนะครับว่าอยากจะไปต่างประเทศแล้วก็มี
อือฮึ
คนเคยชวนไปทำต่างประเทศด้วยนะครับโดยเฉพาะในอาเซียนซึ่งก็อีกไม่กี่ปีก็จะเปิดเป็น
ครับ
AEC แล้วแต่ว่าณตอนนี้เราคิดว่าเราอยากจะขยายไปต่างจังหวัดมากกว่า
อือฮึ อือฮึ
นะครับเพราะจริงๆแล้วธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในกรุงเทพอย่างเดียว
ครับ
ในกรุงเทพมีประมาณ 40,000 กว่าร้านแต่ว่ายังมีอีกแสนกว่าร้านที่อยู่ทั่วประเทศไทย
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งเขาก็มีโอกาสที่ อยากจะให้เขามีโอกาสได้ลงโฆษณาแล้วก็โปรโมทในวงในเหมือนกันนะครับอย่างตอนนี้เรามีออฟฟิศอยู่ที่เชียงใหม่
อืม ครับ ครับ อือฮึ
มีพนักงาน 5 คนละ
ครับ
นะครับ อย่างต้นปีหน้าเราจะขยายไปที่ชลบุรีนะครับแล้วก็ทั้งหมดเราอยากจะมีออฟฟิศสักประมาณ
อืม
5 ที่ในประเทศไทย
อือฮึอือฮึอือฮึ
ตามหัวเมืองต่างๆ
ครับ
อาจจะมีภาคใต้สักที่หนึ่งอาจจะมีอีสานสักที่หนึ่ง
ครับ
อะไรแบบนี้ก่อนถึงจะคิดว่าจะขยายไปต่างประเทศหรือเปล่านะครับ
อือฮึอือฮึทีนี้เนี่ยด้วยตัววงในเนี่ยเป็น base บนภาษาไทย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วยังมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นนักท่องเที่ยวซึ่งมาในเมืองไทยเยอะมากเลยเนี่ยเรามี
ครับผม
คิดอยากจะใช้แพลตฟอร์มวงในเป็นสำหรับ รับลูกค้าที่เป็นต่างประเทศไหมครับ
อยากครับอยากมากเลยแล้วก็อันนี้เหมือนกันก็คือผมได้อีเมลเกือบทุกอาทิตย์เลยว่า
ครับ
จากฝรั่งว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่จูจะมีภาษาอังกฤษสักทีหนึ่งเพราะว่าแบบภาษาไทยเขาอ่านไม่ออกเขาอยากใช้อะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่า
ครับ
เรายังไม่มี กำลังมากพอที่จะไปแปลภาษาตรงนั้นแล้วก็ไปทำ marketing ให้กับคนที่เป็น
อือฮึ
expat หรือนักท่องเที่ยว
ครับ
นะครับปัจจุบันเราก็เลยอยากจะโฟกัสที่การเสิร์ฟคนไทยให้ดีก่อน
อือฮึอือฮึ
นะครับเพราะว่าเราคิดว่าคนไทยตลาดเมืองไทยยังไงก็ 80%แหละเป็นคนไทย
ครับ ครับ
อาจจะ 20%เป็น expat กับนักท่องเที่ยว
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆ expat กับนักท่องเที่ยวเขาก็มีอย่าง TripAdvisor ที่ค่อนข้างใช้ได้งานได้ดีอยู่แล้ว
อือฮึอือฮึ ครับ
นะครับแต่อนาคตเราก็คิดว่าเราก็อยากจะไปในทิศทางนั้นเหมือนกันแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ก็วงในเนี่ยนอกจาก ระหว่างที่เริ่มต้นมาเนี่ยก็เราก็มีได้รับทุนจากต่างประเทศมาด้วยนะครับคือมีบริษัท
ครับ ครับ
Recruit Group จากญี่ปุ่นมาลงทุนกับเรา
อือฮึ ครับ
2 รอบปี 2013 2014 นะครับซึ่งก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่
อือฮึ
ทำให้เราได้ช่วยขยายบริษัทได้เร็วขึ้นนะครับจากบริษัทที่มี
อือฮึ
10 คนเป็น 20 คนจาก 20 คนเป็น
ครับ
30 คน
ครับ
ประมาณนั้นแล้วก็มีเงินลงทุนมากขึ้นในการที่จะขยายไปต่างจังหวัดไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยหรือว่าเงินลงทุนในการตลาดมากขึ้น
ครับ คุณก็คิดว่าเขามอง
ครับผม
สตาร์ทอัพยังไงถึงอยากจะมาลงทุนนะครับ
จริงๆ แล้วคือมันจะมีกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็น VC หรือ Venture Capitalist เนี่ย
ครับ ครับ
ที่ทำหน้าที่ในการที่จะมองหาสตาร์ทอัพที่น่าสนใจแล้วก็มาลงทุนอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ในเมืองไทยก็มีเขาเรียกว่า matchmaking คือการจับคู่ระหว่างสตาร์ทอัพกับ
อือฮึอือฮึ
VC มากขึ้นนะครับโดยที่เราก็เป็นรายแรกๆสตาร์ทอัพรายแรกในเมืองไทยเหมือนกัน
ครับ ครับ
ที่ได้รับทุนจาก ต่างประเทศตรงนี้มาซึ่งผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดี
อือฮึ
เพราะทำให้แทนที่เราจะเติบโตแบบธรรมดาเราก็อาจจะเติบโตได้เร็วขึ้นเพราะมีเงินทุนมาเข้ามาช่วยมากขึ้นครับ
อือฮึ ครับ แสดงว่าถ้าเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยในมุมหนึ่งก็คือเราอาจจะมีแรงมีกำลังอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าหากอยากจะให้เติบโตไปในอนาคตเนี่ย VC ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งในการที่จะหาเงินทุนเข้ามา
ก็เป็นทางหนึ่งเป็นทางหนึ่งครับผม
ใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมครับจากแนวคิดนะครับในการที่จะรวบรวมร้านอาหารแล้วก็แนะนำให้กับคนที่อยากจะรับประทานอาหารในเมืองไทยนะฮะจนกลายเป็นแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ชั้นนำที่ชื่อว่าวงในซึ่งหลายคนเนี่ยใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยได้คุยกับคุณยอดซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและผู้พัฒนาแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ที่ชื่อว่า wongnai.com ซึ่งหลายท่านคงเป็นแฟนๆที่ไปหาร้านอาหารอร่อยๆแล้วก็ตามลายแทงที่ทางเว็บไซต์เนี่ยแนะนำอยู่หลายๆ ครั้งเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักพัฒนาและคนที่เป็น developer ที่อยากมีแนวคิดในการพัฒนาธุรกิจจากสื่อดิจิทัลที่มีอยู่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณยอดมากนะครับที่มาแชร์ข้อมูลให้รายการฟังนะครับและขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับ Crystal Design Center เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับและพบกับรายการ Digital Master ได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีทาง Nation TV ช่อง 22 นะฮะสำหรับวันนี้ผมตั้นนิวัฒน์ชาตะวิทยากูลขอลาไปก่อน สวัสดีครับ